แต่ข้าวเจ๊เหลียวเห็นรถน้ำลายเหี่ย
กินข้าว
บ่
นี่นะ
นี่ซื่อๆอยู่
บ่กรีดดอกค่ะพุ่นละลูกเมื่อแล้วเขาจั่งสิลงกรีดยางก็ได้
เอามืดเถอะวะ
ขม
แต่ข้าวกินเบียร์มัน สิหิวเหลียวเห็นโอ้น้ำลายเหี่ยยกเทื่อละขวดเกือบเกือบไป
ก็มานั่งกินหมกเป็นหมู่เลา
มีแฮง โยดโยด
ได้วันบอกผัวมาหา
อืม
สดอะแม่กุ้งแช่น้ำปลาน่ะ
อร่อย
หมกไก่กล้วยตำปลาทู อันหมูเขาก็ซื้อมาจักหูหมูจักหน้ากาก ป้าบ่มากินเขาก็บ่ปิ้งกล้วยเก็บเข้าตู้เย็นเบิด
หนึ่ง
หุ่นมากอ่ะโปปุ๊บมาปั๊บ
อืม อืม
เหี่ยงว่ามาเร็วแล้ววะ
ผู้ใด
ก้านหาแมวดำเด้อท่านเห็นเอิ้นพ่อใหญ่
ผู้ใด
โอ้โห
เด้อ
ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ยินเสียงมันก็แล่นหนีละ อืม
ได้ยินเสียงเฮาจังแล่น บ่แล่น
ไอ้ตง
จักรยานไปทำงาน
ลิ้นหนึ่งตรง
บ่ นั่งก็ลูก นั่งก็ลูกให้ลูกก่อนเอาก้อนเอาก้อนเป็ดก่อน
โอ้ย ข้าวเมียครับ
เป็ดเดียวเป็ดเดียวเป็ดเดียวเอาแก้วมายกไหมลูกนะจะลิ้นให้ลูกก่อนให้ลูกกินนะ
โอ้ กลืนเอื้อกลงไปเขายันนี่
ญาติญาติเมีย
ถือเลขพ่อกันพละยายสิว่า
คือว่าคือย้านเมีย
เอาเงินไปเพิ่นนำบ่ลิ้นให้ลูกไหม
จังไปนั่น
กินแก้วเลยเด้อ
แม่ยังไปใจกันได้หรอครับ
เออมื้อเช้าพอละ
เออจังมาใจดอก ญาติมันญาติเมีย
แล้ว ถ้าว่าโดดมันต้องกินเหล้าโย่เขาว่า
บ่ บ่กินไปซื้อให้อยู่ถามลูกอยู่ขึ้นไปว่าสิซื้อให้ขวดใหญ่ลูกก็ว่าบ่เอา
เนี่ย
ก็เลย
หมาครบอยู่ในมือก้อนอยู่เลย
หึ
หมาครับที่เพื่อนเพื่อนในกิ่งไหมหมาตัว
หึ
กัดอยู่ใส่
เขาไปผูกแขนให้บ่ล่ะ บ่ โอ้ยสวยบ่ดีแล้วก็มากัด
กัดอยู่เฮือนไผ
หมาเพื่อนในกิ่ง
บาดนี้
หมาตัวสีดำๆตัวนึงนี่
โอ้ เออเล่นจะเฮาอยู่นี่ วาดก็ได้
บ่มีเฮาจังซี่เลย
โอ
เอาเงินไป้จ่ายค่าหมาขวดปุ๊บหันกลับมาเก้า
หมาหมาจะกัดบ่เฮาดอก
ว่า มันเคยกัดเลยมันกัดไหม
อันนี้บ่กัดดอกมีแต่เฮาซื่อๆบ่กัด
คันเฮาสิใครอยู่เลยเฮาได้ตัว นะ อันนั้นบ่เฮา
มา
เอาพักกันเฮ็ดอีหยังเอาข้าวให้กินบ่กัดบ่นั่นดอก
เลย
เอาอยู่บ่น้ำน้ำ
เอาน้ำบ่ น้ำมาลูกไหมในแก้วน้ำเอาละพ่อให้นี่ของแม่เด้อ
บอก
แม่ให้ลูกเด้อบาดนี้
เด้ ใส่ละจอกโอเค
พอแล้วครับแม่ ขับรถบ่ฮอด
อ๋อ
โอ้ย
พ่อตักน้ำให้ลูกไหมผลน้ำแข็งนะ
ที่เด็กแก้วหนึ่งก็ได้
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เอา เอาแก้วบ่ได้กินน้ำกันแก้วไผ่แก้วมันบ่ได้อึดแก้วนะ
โอ้ยจะไปย่านโควิดแล้วล่ะ
อืมอันนี้แก้วเจ้า
อ๋อ
เฮ็ดพันโลงให้มันเพิ่งติดไว้
เอา
ว่าจังสั้นนะครับได้ยินข่าวอยู่
โอ้ย
การละนอนแล้วมื้ออื่นแล้วไปขึ้นยางแล้วบ่ได้ลงมาขอเฮ็ด กุ้งแช่น้ำผงน้ำปลาไว้บ่ อืม
มา
เออ
เดน้ำมันน้ำอ้อยเนาะกระติกนั่นก็มี
พี่เด้เราเย็นก็ได้
ฮะ
แท้คน
ติ๊กนั่นก็มีมีวัตถุติ๊ก
มาปากกาอ้วนมึงเด้อไป
ครับ
ไปหน้าสักกะมา โตตะกี้ว่าสิวดมากเลย อื่นพอละได้เงินขายยาพอละไปพยาบาล
เอาค่าปุ๋ยสองพัน พอดีเบิด
ไอ้ตรงแล้วได้เมื่อบ้านเมียเรา โตมุกดาหารบ่
แม่นครับอำเภอเมือง
แม่บ่ได้ไปอันบ้านนั้น กายมุกดาหารที่แล้วไปกายฮอดอำนาจพุ่น ปีนั้นอยากอยากไปนะเจอบ่
โอ้ไปไปพ้ออั่นบักเห็บผมหั่นโอ้พายุเข้า
โอ้
หลังคาเรือนปลิวเบิดเลย
โอ
เออจุดก้อนน่ะแม่นแล้ว
มื้อไหนเนี่ยนะผมพาเมียกลับบ้าน
เออ มุกดาหาร
เออเมื่อวันสงกรานต์เด้
โอ้ตาย
เออแม่นอยู่แล้ว
ไอ้ตุ่งเมื่อนะ
ก้อนนั้น
ผมว่าโอ้ยผมคัน
เออ
ก้อนสงกรานต์พายุ
ผมพ้อจั่งซี้ผมคิดว่าผมสิมาพ้อจั่งซี้ผมบ่ไปเลย
กินข้าว
โอ้ยเบิ่งนั่น
เกือบตายว่ะโอ
เบิ่งใน
โอ้ย
้ย
โทรทัศน์
เป็นปีนั่นเฮือนหลังนั่นหัน
ยืนกอดเสาอยู่จั่งซี้แหล้ว
เออ
ยืนกอดเสาเถียงอยู่จั่งซี้แหมพากันออกไปกินหมูหันซื้อหมูมาหัน
อืม อืม
สั่งได้ลุงอิหยังมาแต่กรุงเทพมาหัน
คันแม่ละจักสิสิขี้สิเหี่ยวเนาะ อยู่เฮือนหลังนั้นมันเปิดไปเบิดหั่น
ผมมัน ยืนค้ำฝาเถียงอยู่จั่งซี้ล่ะมันโยกจั่งซี้แหมโอ้ยแน้มไปบัดนี้ลูกเมียป้าอิหยังนั่งไห้สวดมนต์อยู่หั้นแหล้วโอ้ยอย่าเฮ็
โอ
สิไปสวดอีหยัง
ดลูกหลานว่าซั้นเดะผมก็ยืนค้ำจั่งซี้แนมไปข้างหลังโอ้ยอย่าให้พ้อจั่งซี้จักเทื่อผมว่าโอ้
แม่ได้แล่นลงมานอนในรถเทิงห้องเทิงหายอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
ลมก็เนาะดีมันมาทางเฮา
แม่จนบ่ได้เอาอีหยังเลย
โอ้ยถ้าเบิ่งในโทรทัศน์ว่า
บักเห็บนี่ ส่ำนิ้วโป้งนี่แทนอั่นเม็ดฝนเลยบ่มีเม็ดฝนจักเม็ดมีแต่บักเห็บทางปั้วๆๆผมยืน
เอาแม่ก็เบิ่งอยู่ตอนสงกรานต์
ค้ำอิหยังไว้หั้นโอ้ยตาย
ไอ้ ตรงเมื่อก่อนสงกรานต์เดี๋ยวเขาว่าฝนตกทั้งพุ่นทั้งพี่นะ
ยังว่ามันมาทางเฮาเนาะ
ว่าฝนตกแห้ง
จั่งว่าพายุเข้ามื้อนั้นแล้วคุยกับเมียเลยว่า เมือเถอะเว้ยบ่ไหวดอกจั่งซี้ว่ะ
พากันมาเลย
ไปอยู่หม้องแข็งแรงดีกว่าจั่งซี้บ่ไหวแล้วว่ะ
ครับ
ตายแท้แท้ซั้นดอก
โอ้ยถ้าแม่เศร้าเราไปเลยพาเขาไปรีสอร์ทแม่ไปบ้านป้าชัยภูมิซับนี่มันมืด กาว่าทุ่มหนึ่ง แม่บ่ไปเลยบ่ปีนขึ้นภูไปพาคอยแว่เขารีสอร์ทไปมองใดโอ้ยแม่ก็ไปอันโรงแรมกลางเมืองคอยบ่ไปรีสอร์ทกลางป่าจังซี่โอ้ยคอยบ่ไปแม่มันได้เขาไปกลางเมืองเลย
ของผมออกบ่ได้ไร่นานี่จั่งซี้แหล้วเข้ามาเลิกจั่งซี้แหล้ว
เออ
เข้ามาเสร็จแล้วบัดนี้กกไม้ทับเบิดเลยเดะ
เออ
ไคแหน่แต่รถผมมันบ่เป็นหยัง
อืม
เอาเข้าไปจอดข้างในหั้นกกไม้หักทับหั้นแต่ว่ามันหักสุยหน้ารถไปหน่อยเดียว
เออ
หักคากันอยู่หั้นเลย
เออ
คันแม่นแม่นี่ยันได้ย่างตาย
เออจั่งว่า โอ้ยซั้นดอกอย่าอย่ามาให้พ้อจั่งซี้จักเทื่อผมว่า
โอ้ยบุญค้ำน้ำอยู่
ใจนี่หลุดฮอดโปรตีนเลยเห็นหน้าลูกอะนะ
เนาะ
ลูกก็มันบ่รู้จักความมันก็แล่นเล่นเฉยแหล้วเนี่ย
เออเด็กน้อยเนาะ
เออเด็กมันสิฮู้จักมันม่วนแล้วหั่น
ม่วนหัวเฉย หลังคาเปิดหลังคาเปิดออกไปสามอันแล้ว
บักน้อยๆบ่แม่นม่วนปานหยังบ่
เทิงอะ ม่วนแหล้วมันก็ออกเขาก็เอาอั่นสาดไปตุ้มมันก็แล่นออกมาโอ้
ส่งพัสดุ
มันก็หัว
เฉย บางเทียมนี่ตกกุ๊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 กลงมันก็ไปเก็บเลยแหล้วโอ้ยนั่นเนาะตาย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 
เด็กน้อยอยู่จักปี
เด็กน้อยรู้จักหยังมันเห็นเฮามันยังแล่น
ครับแม่ผมเมื่อก่อน
เออไปไป
เมื่อก่อน
เออ
เออบ่อี
พ่อครับขอบคุณ
ไป
เออไป
หลายๆขอบคุณหลายๆครับ
ลูกไปเอาอีกจักเป๊กบ่
บ่อีจักจอกแหน่จักเป๊กนี่มามามาจักเป๊กนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทัพสิจัดการ
พ่อแล้วครับพ่อแล้ว
มาฮอดเอาเสียงเว้าคือผิดผิด เก่าเด้อสิว่านั่น
เอาพาไปกินอันเหล้า กับโอ้ขวดหนึงแล้ว
กินเหล้าขาวบ่
คอยขึ้นไปขอเลยโทรหาเจ้าเขา
กินเหล้าขาว
เอาอีบ่แม่สิซื้อให้เขาว่าขวดหนึงเอามาให้อ้ายเติมพอแล้วแม่พอแล้วพอนะรถเด้น้อง
อ้าย
เจ้าคือบ่สดซั่น
โอ้
บ่กินหยังเลยบ่
สดสิดอก
เนาะตาเอาบ่นี่กินเป็นหมู่ตา
ไว้ก็เอาตัวเนาะ
เออแล้วแต่ข้อย
มันบ่มี
สมผักเสียนเจ้าแก้มบ่
ย่านมาก
ไว้หั่นล่ะ
ยังอยู่ เอาแล้วแต่อยากอยาก
เห็นในตัววอนเนี่ยมันเป็นจังกันได้ไหมล่ะ
อ๋อบ่ยาก
โอ้
อยากน้อยอยากหลายแล้วแต่ให้เจ้าสิดินกันละคอยนั่งเบิ่งเอาเท้าคอยลิ้นให้เจ้ากินแล้วนอน
อิ่ม
บ่พากรีดยางนะมื้ออื่น สองโมงเขามาสั่งยาง อ้าว
มันฮ้อนเลยหน้ายางก็ขาดเฮ็ดไปเจียน
โอ้ ยขอยว่าจะได้สามสิบ
ขายมันลง
แม่มันก็สิไปขายรายวัน อีเป็ดนั่น ลานมาเนินไผ่คันยางแข็งไปเขาบ่พักชั่วโมงเขาสั่งให้เลยมันได้สามสิบห้าสิบต่างพู้นเนาะว่าหั้นเนาะ อันนี้บ่ได้จักเทื่อ
ขายรายวันนี่มันดี
โอ๊ยบ่ลด
ไปฮอดก็สั่งขายเอาเงินโลด
ฮอดมื้อเราขายภาวะลง
โอ้ย
ร้านลุงตุรวยก็ซื้อรายวันเลยกัน
ก็ได้เขาเป็นไทซื่อเนาะ
สิไปขายแม่มันลานตุหลวยบ่
ร้านลุงตุรวย
พอมันจะขายเขาเป็นไทซื่อ